แขนเวลาเกร็งแล้วล็อกแล้วมันคลายออกยากมากเลยค่ะ นกมีวิธีนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ยกของหนักใช้แขนออกแรงเยอะๆ ยกเวทเยอะๆ เกิดการเกร็งนะคะ เกร็งแบบเกร็งเรื้อรังนะ วิธีเช็คยังไงรู้ว่าเราเกร็งไม่เกร็งจริงๆอ่ะดูก็รู้ รู้สึกก็รู้ค่ะ ก็คือหนึ่งมันจะปวด มันจะรู้สึกว่าปวดรัดไปหมด บางทีทำให้นิ้วโป้งนะคะ ตรงเนี้ยเจ็บและปวดตามไปด้วย บางทีอาจจะนิ้วล็อกด้วยซ้ำเลยนะคะ แต่ถ้าเคสที่คนนิ้วล็อกจะให้ทำท่านี้บางทีอาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าท่านี้นกจะให้ทุกคนที่ปวดและเกร็งเยอะๆนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนที่ใช้แขนเยอะนะคะ ทำงานหนักนะคะ กลุ่มคนที่เป็นแม่บ้านหรือกลุ่มคนที่ยกของหนักเกร็ง ผู้ชายก็จะเป็นเยอะหน่อยนะคะ ให้ทำวิธีง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครกำได้ก็คือให้กำมือนะคะ แต่เป็นการกำเข้าไปที่นิ้วโป้งนะคะ กำแบบนี้นะคะ กำอย่างนี้นะ ก็คือกางมือแล้วก็เก็บนิ้วโป้งเข้าไปแล้วเอามือเข้ามากำนะคะ กำเข้าไปเสร็จแล้วคว่ำมือเลย พอคว่ำมือเสร็จ แล้วเอามือกำเข้าไปที่แขนนะคะ จุดนี้นะคะ จุดที่เลยข้อพับ เลยข้อศอก เลยข้อศอกมานิดนึงนะคะ จุดนี้เลยนะคะ ที่ตึงๆ ให้จับเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ จับเสร็จแล้วบิดเลยค่ะ จะบิดจากใช้มือข้างนี้บิด หรือว่าจะบิดจากใช้แขนบิดได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทำยังไงก็ได้ ขอให้เอ็นมันขยับ ถ้าบิดตรงนี้ให้ล็อกเข้าไปถึงจุดนี้เลยนะคะ ให้นิ้วโป้งล็อกเข้าไปตรงที่แขนด้านล่างตรงนี้นะคะ ล็อกเข้าไปอย่างนี้นะ ข้างบนเป็นแบบนี้นะคะ ล็อกเข้าไปให้สนิทเลยนะคะ ส่วนข้างล่างเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็หมุนบิดเลย จะบิดท่าไหนก็ได้ ขอให้มันเกิดการบิด บิดแบบให้เอ็นมันขยับนะคะ บิด บิด บิดซ้าย บิดขวา บิดซ้าย บิดขวา ส่วนนิ้วโป้และมือนี้ที่กำไว้ก็คว่ำลงไปนะคะ คว่ำเพื่อให้เกิดแรงตึง พอเกิดแรงตึงแล้วเราก็มาขยับเอ็นที่ตึงเพิ่มขึ้นไปอีก มันก็จะทำให้เอ็นมันยืดเร็วขึ้นไปอีกนะคะ คนที่ตึงเยอะๆ ถ้าเราปล่อยแขนธรรมดาแล้วเราไปบิดไปบิดบางทีเอ็นอ่ะ มันไม่ถูกยืดโอเวอร์ออกไป มันก็ไม่หายนะคะ แล้วมันก็จะไม่คลาย แต่ถ้าเราอยากคลายเร็วๆ เราต้องกำเข้าไปเพื่อให้เอ็นมันเพิ่มแรงตึงมากขึ้นไปอีก แล้วเราก็บิดซ้ำเข้าไปอีกนะคะ บิดซ้ำเข้าไป บิดซ้าย บิดขวา บิดซ้าย บิดขวา ให้ไล่บิดไปได้เลยนะคะ ตามแขนอย่างนี้นะคะ บิด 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 บิดซ้าย บิดขวา บิดซ้าย บิดขวา เสร็จแล้วก็ขยับขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงนะคะ ทำได้เร็วๆเลยนะคะ ขยับขึ้นลง ขึ้นลง แล้วพอมาตรงด้านบนอีก เราก็บิดซ้าย บิดขวาอีก แล้วก็ขยับขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลง ทำซ้ำๆนะคะ เดี๋ยวเอ็นมันจะค่อยคลายไปเอง เสร็จแล้วเราก็หมุนข้อมือช้าๆ ช้าๆ หมุนไป ห้าครั้ง หมุนช้าๆนะคะ ให้เอ็นที่ข้อมือมันยืดอีก แล้วก็หมุนกลับห้าครั้ง พอเอ็นตรงนี้คลาย เอ็นตรงนี้คลายแล้ว ตรงกลางเป็นกล้ามเนื้อก็จะคลายตัวได้เร็ว มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแขนเราเบาขึ้นได้ง่าย ไม่รู้สึกว่ามันตึงเหมือนตอนแรกนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้าง shortcut ลัดและเร็วที่สุดเลยนะคะ